สวัสดีครับทุกท่านที่กำลังติดตามรับชมกลับบ้านเก่า Gaming นะครับ วันนี้พี่ก็จะมี quest ประจำวันมาอีกอันหนึ่งนะทุกคนนะ นี่ครับ ลงมาข้างล่าง ลงไปข้างล่างเลยนะทุกคนนะ ชื่อ quest ว่า ไม่ใช่สิ มันขึ้น quest อะไรในตำนานลี้ลับ รสชาติแห่งบ้านเกิดครับทุกคนครับ ไปลงข้างล่างขึ้นข้างบน ก็ว่ามันไม่น่าจะยืนตรงนั้น อ่ะ นี่นะครับทุกคนครับ พอเราเดินมานะทุกคนนะ นี่เป็น quest ประจำวันนะครับ เราก็เจอกับชาวเมือง ที่ใส่ชุดเมืองอ่าเมืองอินเดียนะครับ ทุกคนครับเออชื่อ Tang Wen นะทุกคนนะเราก็คุยกับเขาครับ เออเป็นอะไรเหรอเธอคือเอาแต่งตัวแบบนี้เธอคือนักเดินทางสินะ อืมเธอมีเรื่องอะไรหรือเปล่าเราขอแนะนำตัวเองก่อนฉันชื่อเอ่อ Tang Wen นะทุกคนนะเป็นนักประวัติศาสตร์อ๋อไม่ใช่มาจากอินเดีย นี่คือชุดจากเมือง ลี่เฉวยนะครับทุกคนครับเมื่อก่อนเคยศึกษาด้านภาษาถิ่นและประเพณีของอินาซึมะอืมอันที่จริงแล้วรวบรวมข้อมูลได้พอประมาณแล้วเตรียมกลับจะกลับไปที่เมืองจีนแล้ว แต่ว่าช่วงนี้เกิดเรื่องมากมายนะออกไปไม่ได้นะในตอนนี้กำลังอยู่ในช่วงเอ่อแห่งเวลาประวัติศาสตร์นะก็เลยแบบอยู่ศึกษาต่อที่นี่นะอืมฉันเห็นประวัติศาสตร์ด้วยตาตนเองและบันทึกลงในหนังสือด้วยความจริงสมบูรณ์ชัดเจนนะเพื่อให้คนรุ่นหลังได้ศึกษานะครับ นี่คือสิ่งที่ฉันควรทำแต่ว่าเอ่อถึงแม้มันจะทำให้ฉันภูมิใจ แต่มันไม่ทำให้ฉันอิ่มท้อง <laughs> เธอหิวละสิเอ่ออาจจะเป็นเพราะว่าหิวเออไม่ใช่ อาหารของที่นี่เนี่ยมันก็อร่อยนะแต่ ก็โดยเฉพาะไอ้เทมปุระเนี่ยเออมันก็คือผักทอดนะทุกคนนะเออทุกอย่างก็คือเอามาชุบแป้งแล้วก็ทอดไปทุกอย่างก็ตาม แต่พอกินแล้วนานๆเข้ามันก็เบื่อ มันก็อยากจะกินอาหารที่บ้านเกิดซะบ้างนะอืมยังตัดสินใจเลยคำขอเมนูสุดพิเศษไปยังกิวนักผจญภัยนะตอนนี้ยังไม่มีใครตอบกลับมาเลยนะฉันลองได้ไหมล่ะเออ อาหารของเมืองจีนเนี่ยมันสุดยอดไปเลยนะเธอทำได้เหรอนะอืม นี่ครับทุกคนครับเขาก็อยากจะให้ฉันกินนะครับเขาก็อยากกินอยากกินเนื้อชิ้นโตๆนะความรู้สึกที่ละเอียดอ่อนผสมผสานกับเนื้อที่ติดกับเครื่องปรุงนะครับส่งกลิ่นหอมฟุ้งไปทั่วนะครับ ทุกคนครับฉันอยากจะกินเนื้อช่วยทำอาหารจากเนื้อให้ฉันด้วยนะครับ ทุกคนครับ อ่ะ ฉันจะเอาเนื้อทำอาหารนะครับ ทุกคนครับเขาบอกว่าอยากกินอาหารที่เป็นเนื้อนะทุกคนนะเราจะเลือกอะไรดีนะครับ ทุกคนครับ มอรามิดนะครับอาหารขึ้นชื่อจากเมืองลี่เจ๋อนะครับหรือว่าคิวโพกดรายที่เผ็ดร้อนเค็มๆนะครับแล้วก็ยังมีอ่า กูสลัดที่ทำจากพริกด้วยที่เป็นเอกลักษณ์นะแต่ว่านี่เป็นอาหารที่ไพบอนชอบทั้งนั้นไม่ใช่เหรอมันไม่ใช่อาหารจากเมืองจีนนะครับทุกคนครับ งั้นเราก็ลองทำมอร่ามิดก็ได้นะครับเออฟังดู ดีนะครับแล้วเราก็ไปทำอาหารให้เขานะครับวิธีการก็คือเราก็มองหาแถวๆนี้นะครับทุกคนครับมันจะมี อ่าเตาอยู่สองสามอันอ่ะเราก็ใช้ทำอาหารได้นะครับทุกคนครับ นี่แล้วพี่ก็จะทำอาหารรสสุดพิเศษให้กับเขานะทุกคนนะพี่จะเลือกทำเป็นมอร่ามิทนะครับอาหารจากเมืองจีนนะครับทุกคนครับแล้วเราก็ปรุงนะครับ แล้วก็เลือกที่จะปรุงด้วยไดโอน่านะครับแล้วก็ปรุงด้วยตนเองนะครับทุกคนครับเพื่อให้มันอร่อยแบบนี้ครับทุกคนครับดำปีอย่างนี้เลยนะทุกคนนะเออพี่ก็ทำอาหารที่ดำปีมาหนึ่งอันครับรสประหลาดทุกคนนะมอร่ามิทรสประหลาดครับทุกคนครับ พี่จะเอามอร่ามิทรสประหลาดนี่แหละให้เขากินนะทุกคนนะดูสิเขาจะว่ายังไงนะครับทุกคนครับ ดูสิเขาจะว่ายังไงนี่แน่ใจแล้วเธอไม่ได้เป็นเชฟแบบลับๆนะนี่อดใจรอไม่ไหวแล้วนะทานได้เลยมอร่ามิทสุดพิเศษสำหรับเธอเลยนะนี่ครับทุกคนครับแล้วเราก็ส่งมอบให้เขากิน รสชาติรสชาติ รสชาติมันอธิบายได้ยากขนาดนี้เลยนะอะไรกันเนี่ยเจ้าจะว่าอธิบายได้ยากก็ไม่เชิงของรู้ว่าประหลาดอะไรทำนองนั้นเออในเมื่อทำเมนูนี้ออกมาได้ฝีมือการทำอาหารของเธอต้องมีสไตล์เฉพาะตัวมากๆ เออเหนื่อยเหนื่อยหน่อยนะนักเดินทางรับของพวกนี้ไว้ด้วยเถอะส่วนอาหารจานนี้อีกสักครู่เดี๋ยวฉันจะลองกินต่อ <laughs> รับรองก็เอาไปทิ้งแน่เลยทุกคนนี่ครับทุกคนครับแล้วเราก็จะผ่าน quest มาได้นะทุกคนนะแล้วเดี๋ยวเรามาดูว่า จะเกิดอะไรขึ้นนะครับกับน้องคนนี้ที่กินอาหารรสชาติประหลาดของเราไปเขาจะท้องเสียจนตายหรือเปล่านะทุกคนนะอืม สวัสดีทุกท่านนะครับทุกคนครับเรากลับมาที่ quest นี้ต่อนะทุกคนนะอาหารของ Tang Wen นะครับทุกคนครับหลังจากที่เราได้ทำมอระมิดนะทุกคนนะ ที่ผสมถ่านเข้าไปดำปีเอ่อตอนนี้เขาก็จะมี quest ขั้นที่สองครับชื่อว่าอาหารรสเลิศที่ไม่ซ้ำใครนะแปลเป็นไทยเป็นอย่างนี้นะครับทุกคนครับอ่ะ หิวจังเลยหิวจะแย่อยู่แล้วเกิดอะไรขึ้นฉันไม่ค่อยแน่ใจเหมือนกันสรุปก็คือรู้สึกไม่ค่อยมีเรี่ยวแรงเลยคงเป็นเพราะเมื่อคืนก่อนฉันเอาอาหารที่เธอทำกลับไปชิมที่บ้านนะนะไออาหารดำปีนั่นน่ะเออแม้ว่ารสชาตินั้นจะมีสไตล์เป็นพิเศษมากนะแต่ว่า มันก็ทำให้อิ่มท้องได้แต่ฉันก็ตั้งใจว่าจะนอนพักอย่างเต็มที่วันนี้ได้ทำงานอย่างเต็มที่แต่ปรากฏว่าอืมที่กลิ่นอ่อนๆของอาหารก็ลอยมาทำให้ฉันตาสว่างขึ้นมาในพริบตาเลยนะแล้วก็เอ่อ ครุ่นคิดถึงแต่อยากจะกินอาหารนะครึ่งหลับครึ่งตื่นก็เลยไม่ได้นอนเลยนะอืมถ้าเป็นเพราะแค่นอนน้อยก็คงจะไม่ใช่เรื่องใหญ่แต่ฉันคิดว่านะ เออสิ่งสำคัญของวันนี้คือหลังจากตื่นขึ้นมา หาอะไรกินก็คงไม่มีอีกแล้วนะที่ไหนได้นะปากคิดถึงแต่รสชาติอาหารที่เธอทำนะรสชาติอาหารไม่นั้นนะมันช่างวิเศษเหลือเกินนะนะมันมีพลังขนาดนั้นเลยเหรอไม่ว่ายังไงตอนนี้อยากกินอาหารที่มีรสชาติที่เป็นเอกลักษณ์เท่านั้นถึงจะลบล้างกลิ่นประหลาดนี้ไปได้นะอาหารที่มีรสชาติเป็นเอกลักษณ์งั้นเราไปถามคนอื่นดีไหมว่า อะไรคืออาหารที่มีรสชาติเป็นเอกลักษณ์นะหลังจากนั้นค่อย ทำให้เธอชุดหนึ่งนะแต่ว่า ไม่รู้ว่าจะแก้ปัญหาได้หรือเปล่านะทางการช่วยไปถามคนที่ริโตะให้หน่อยนะเอ่อหลีเซียวนะพ่อค้าริโตะมีความรู้เรื่องอาหารนะเธอเป็นนักชิมมือหนึ่งด้วยอืม อ่ะเราก็ไปครับทุกคนครับไปหา หลีเซียวนะทุกคนนะที่เมืองริโตะนะครับทุกคนครับ เมื่อเราวาร์ปมานะทุกคนนะก็กระโดดลงไปที่ท่าเรือเลยนะครับทุกคนครับเขาก็จะอยู่ที่นี่นะครับ เป็นผู้ชายนะทุกคนนะใส่ชุดสีแดงนะครับทุกคนครับ เฮ้ยอ๋อเป็นชาวจีนอย่างนั้นเหรอเออ Tang Wen เหรอเบื่ออาหารเนี่ยในปากมีแต่กลิ่นประหลาดต้องการมีอาหารที่เป็นเอกลักษณ์อย่างนั้นเหรออืมเรื่องแบบนี้ที่จัดการได้ยากทีเดียวแต่ว่าจากที่ฉันดูเนี่ยไม่ว่าจะต้องการอาหารเป็นพิเศษอะไรมากเนี่ยขอแค่เป็นอาหารที่มีรสชาติที่เป็นเอกลักษณ์และให้พลังก็น่าจะเพียงพอแล้วนะ คำแนะนำของฉันก็คืออ่าจูยุ่นกูบ้านะที่มีความอ่า กรอบอย่างเป็นเอกลักษณ์แล้วก็มีรสชาติเผ็ดอย่างทรงพลังนะครั้งแรกที่ได้ชิมของซิงเย่เนี่ยก็ผ่านมาสิบปีแล้วฉันมักจะคิดถึงมันอยู่เป็นประจำนะอืมต่อให้เป็นปัญหาแบบไหนก็แก้ไขได้ทุกอย่างนะครับอันนี้มันน่าจะมาจากตอนที่เราเลือกครั้งแรกอะทุกคนเออตอนที่ เจอ quest นี้ครั้งแรกแล้วก็คุยกันกับไพมอนอะเออเหมือนกับว่า มันจะมีอาหารสามอย่างให้เราเลือกแล้วถ้าเราเลือกอันไหนไปพอมาทำ quest นี้ต่อเนี่ยเหมือนเหมือนจะแนะนำอาหารนั้นให้เราทำนะครับทุกคนครับอืม กินอาหารที่มีรสชาติประหลาดเข้าไปอย่างนั้นเหรอทำไมให้ความรู้สึกเหมือนว่ากินเข้าไปเยอะแล้วไม่ย่อย <laughs> ฉันก็คิดดูก่อนนะเออรสชาติเค็มเนื้อนุ่มกรอบอร่อยถูกปากแล้วก็ซุปกลมกล่อมอาจจะช่วยได้คิดแล้วอยากจะกินสักหน่อยนะตอนนี้คงอยากจะได้คือ salt pork soup นะครับเออแต่คนนี้บอกว่าอยากแนะนำ salt pork pork soup ครับทุกคนครับสรุปเราจะทำอะไรดีนะทุกคนนะ เออ ฉันตกลงแล้วกันนะว่าจะเลือกอะไรนะครับฉันเลือก grilled tiger fish ไพมอนดันเลือกปลาทอดนะครับเออไพมอนถนัดเรื่องของกินมากๆอืม เธอก็บอกแล้วไงว่าเธอเป็นคนเลือกดีกว่าครับแล้วก็จะมีอาหารสามอย่างให้เราเลือกนะครับทุกคนครับเออ เราก็เลือกอันไหนก็ได้ที่เราอยากจะทำให้เขากินนะทุกคนนะเอาปลาทอดก็ได้ครับไอปลาย่างนี่มันจะง่ายสุดนะทุกคนนะอ่ะเสร็จแล้วนะครับทุกคนครับเราก็แค่ อะไรเนี่ย ทำไมจุดอยู่ตรงไหนอ๋ออยู่นู่นครับทุกคนครับเราก็แค่เอาอาหารไปส่งครับก็คืออาหารที่เราเลือกมานะทุกคนนะเออ จากสามอย่างนี้นะครับทุกคนครับ โดยที่ต้องเลือกให้เป็นรสชาติอร่อยด้วยนะทุกคนนะเออต้องเลือกให้เป็นรสชาติอร่อยเป็นพิเศษด้วยนะครับ อ่าดูว่าเราจะส่งอาหารอะไรให้เขาได้บ้างนะครับ ทุกคนครับกลับมาแล้วได้มาดูว่าจะส่งอาหารอะไรให้ได้นะครับ ทุกคนครับนี่เห็นไหมพี่มี Grilled tiger fish แสนอร่อยนะครับ ทุกคนครับเออพี่ก็ใส่ลงไปนะทุกคนนะแล้วก็ส่งมอบนะครับ ดูว่าสิ่งที่เกิดขึ้นนะครับ แม้ว่าจะเป็นแค่ปลาย่างแต่รสชาติกรอบนุ่มในกลิ่นหอมเข้มข้นกับรสหวาน กลิ่นประหลาดที่อยู่ในปากก็หายไปปลิดทิ้ง อร่อยมากเลยไม่คิดแม้ว่าจะอยู่ต่างแดนแต่ยังได้ชิมอาหารที่อร่อยแบบนี้นะเป็นการขอบคุณนะอย่าปฏิเสธเลยครับเขาก็มอบของรางวัลให้เราครับ แล้วเราก็นี่ครับ แล้วเราก็ได้ achievement มาแล้วเห็นไหมทุกคน เออ พี่บอกแล้วว่าต้องทำอาหารไหม้ให้เขากิน นี่ครับ เยียวยา Tang Wen ด้วยอาหารแสนอร่อยนะทุกคนนะลีหยูอิจิบันนะครับทุกคนครับ โอเคดีครับได้มาแล้วนะทุกคนนะขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมนะครับ เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ